พณท่าน นายอาแลง แบเซ ประธานาธิบดีแห่งสมาพันธรัฐสวิส กรุงเบิร์น ในโอกาสวันชาติของสมาพันธรัฐสวิส ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี ประสบแต่ความสุขสวัสดี และมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวสวิสมีความวัฒนาก้าวหน้าสืบไป ความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมายาวนานระหว่างประเทศไทยและสมาพันธรัฐสวิสได้เจริญงอกงามมาอย่างราบรื่นตลอดเก้าทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพอันพิเศษนี้กอบกับความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันของทั้งสองฝ่ายจะยังคงเป็นปัจจัยสำคัญนำไปสู่ความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนในกิจการหลากหลายด้านที่กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทั้งในระดับทวิภาคีและภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนสวิตเซอร์แลนด์ โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อม พระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว